เช้าตรู่วันนี้เราได้เห็นภาพวิถีชีวิตของพี่น้องชาวบ้านบัวสถาน ต่างเรียงรายเข้าแถว เพื่อทำพิธีตักบาตรข้าวก่ำแด่พระภิกษุสงฆ์ การตักบาตรข้าวก่ำหรือข้าวเหนียวดำของที่นี่ นับว่าเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ เพราะที่นี่ทางหมู่บ้านเขาริเริ่มทำกันสืบมากว่าหนึ่งปีแล้ว จะถือปฏิบัติเป็นประเพณีประจำทุกเดือนในวันศุกร์สัปดาห์ที่สองของเดือนเริ่มตั้งแต่เช้าตรู่ เวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาที ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมของพระพุทธศาสนาให้วัฒนาสถาพรต่อไป อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์พันธุ์ข้าวก่ำที่มีชื่อเสียงของอำเภอจุนจังหวัดพะเยาอีกด้วย
ครับประเพณีการทำบุญตักบาตรข้าวกำเนี่ยครับตามถนนสายวัฒนธรรมของหมู่ที่ห้าตำบลห้วยข้าวกำอำเภอจุนนี่นะครับทำมาเป็นประจำทุกวันศุกร์สัปดาห์สองของเดือนนะครับดีว่าจันลงประเพณีอันดีงามไว้และก็ให้อนุชนรุ่นหลังนะครับเกี่ยวกับการรักษาพันธุ์ข้าวกำหรือพันธุ์ข้าวเหนียวดำพันธุ์พื้นเมืองนี่ได้สืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษต่อไปนะครับก็เป็นการที่เชิญชวนให้ชาวบ้านนะครับที่ไม่ได้เข้าวัดเข้าวามีมีเวลาว่างมาทำบุญตักบาตรรวมกันเราจะรักษาประเพณีไว้ตลอดไปนะครับเพื่อ ให้ชาวบ้านได้รู้ว่าชุมชนบ้านบัวสถานหมู่ที่ห้านี่เป็นชุมชนที่เข้มแข็งนะครับมีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนะครับและมีการร่วมกันทำบุญตักบาตรโดยไม่ได้คิด สิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยนะครับ
และที่นี่อีกเช่นกัน ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวบ้านบัวสถาน ศาลเจ้าพ่อฮักคำเขียว ตั้งอยู่ที่กลางดงสาธารณะกลางหมู่บ้าน ที่นี่เป็นร่องรอยของอารยธรรมดั้งเดิม การปลูกบ้านสร้างเมืองของอำเภอจุนก็ว่าได้ สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ ถือว่าเป็นปอดของชุมชน เนื่องจากที่นี่จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ของเยาวชน ด้านทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม เป็นที่ออกกำลังกายของผู้สูงอายุ ที่นั่นไง ผู้เฒ่าผู้แก่เขากำลังออกกำลังกายอยู่พอดี พอในตอนเย็นๆประมาณห้าโมง ที่นี่ก็จะได้ยินเสียงเพลงรำวงย้อนยุค แน่ละ ที่นี่จะเป็นที่ออกกำลังกายของสตรีแม่บ้าน เป็นการออกกำลังกายและนันทนาการ การรำวงย้อนยุคไปด้วย ได้เหงื่อและยังได้ผ่อนคลายจากการทำงานหนักอีกด้วย นี่แหละวิถีชีวิตของชาวบ้านบัวสถานที่แสนจะเป็นธรรมชาติจริงๆ
บ้านน้องใหญ่โตรุราสาดสีฟ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาท่านมาพบกับบ้านบัวสถาน หมู่ที่ห้า ตำบลห้วยข้าวก่ำนะคะ วันนี้ดิฉันจะพาท่านเข้าไปเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะพาท่านเข้าไปเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆของหมู่บ้านนะคะ เชิญค่ะ บ้านบัวสถาน เดิมเป็นหมู่บ้านที่รวมกับบ้านห้วยข้าวก่ำใต้ ต่อมาได้แยกออกมาจากบ้านห้วยข้าวก่ำใต้ หมู่หนึ่ง ตำบลห้วยข้าวก่ำ เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีสวนสาธารณะกลางดงชาวบ้าน เป็นจุดเด่นของชุมชน และเป็นศูนย์รวมของผู้ที่มีความเชื่อความศรัทธา เจ้าพ่อฮักคำเขียว อันศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้าน ตำบลห้วยข้าวก่ำ ทั้ง สิบสอง หมู่บ้านมาช้านานปัจจุบันมีนายดิเรกละอองเอี่ยมเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับบ้านบัวสถานหมู่ที่ห้าตำบลห้วยข้าวก่ำอำเภอจุนจังหวัดพะเยานะครับมีประชากรนะครับจำนวนทั้งหมดนะครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ดครัวเรือนนะครับ มี ประชากรทั้งหมดหกร้อยสามสิบเก้าคนนะครับโดยแบ่งแยกชายหญิงนะครับจำนวนครึ่งต่อครึ่งนะครับอาชีพหลักของชาวบ้านในหมู่ที่ห้านะครับบ้านบัวสถานนี่นะครับอาชีพหลักคือค้าขายนะครับมีชาวจีนส่วนหนึ่งนะครับ
การจัดทำแผนชุมชน เป็นกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของประชาชนในหมู่บ้าน โดยเริ่มจากการกระตุ้นจิตสำนึกและความรับผิดชอบของประชาชน ให้มีจิตสาธารณะ และร่วมกันสำรวจข้อมูลปัญหา และค้นหาศักยภาพของชุมชน การวิเคราะห์หาสาเหตุ และร่วมกันกำหนดแนวทางแก้ไข ร่วมกันกำหนดอนาคต และทิศทางการพัฒนาของหมู่บ้าน บ้านบัวสถานแห่งนี้จึงเป็นชุมชนต้นแบบที่มีการจัดทำแผนชุมชนดีเด่นของอำเภอจุนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้
สิ่งที่เรามาร่วมประชุมชี้แจงก็ได้รับทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดทำแผนชุมชนผู้ทราบถึงปัญหาของหมู่บ้านแนวทางว่า เราจะเดินทางไปอะไรในหน้าในในทางหน้านะครับ มาร่วมประชุมนะครับจัดลำดับปัญหานะครับใครจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรเขาจะแสวงหางบประมาณจากไหน
ดังนั้นที่นี่จึงก่อเกิดกิจกรรมที่เป็นการแก้ไขปัญหาของชุมชน ตามแผนชุมชนต่างๆมากมาย เราจะไปเยี่ยมชมกันเดี๋ยวนี้เลย ด้านอาชีพเสริมของแม่บ้านนั้น ก็จะเห็นเป็นอาชีพการทำขนมเค้ก บ้านบัวสถานเป็นเขตพื้นที่เมือง เขานิยมการทานขนมหวาน และมีกิจกรรมเทศกาล งานชุมชนต่างๆ เช่น งานวันเกิด งานแต่งงาน งานเลี้ยงต่างๆ เขาจึงนิยมใช้ขนมเค้กเป็นของฝาก และของที่ระลึกกัน ที่นี่คือร้านฟองนวลเบเกอรี่นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มอาชีพเดิมที่สมัยอดีตเขาทำกล้วยกรอบนะคะ ที่มีกลุ่มสตรีแม่บ้านมาร่วมกันทำกล้วยกรอบ แล้วก็ออกขายหรือจำหน่ายนะคะ แต่ปัจจุบันเป็นสามารถสร้างเป็นร้านที่ทำรายได้ให้กับครอบครอบครอบครัวหนึ่งก็คือครอบครัวของคุณพี่ฟองนวลนะคะ ที่เขาผลิต การทำขนมสมัยใหม่ เช่น เค้กเนยสด เค้กช็อกโกแลต เค้กแยมผลไม้ต่างๆนะคะ สามารถ เป็นของขวัญในวันเกิดวันปีใหม่นะคะ สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัว หลังจากนั้น กลุ่มสตรีแม่บ้าน บ้านบัวสถานยังใช้แรงงานมาช่วยกันผลิตขนมเพื่อสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนนะคะ ที่ร้านฟองนวลเบเกอรี่นะคะ ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับสตรีแม่บ้านของหมู่บ้านบัวสถานนะคะ และผลิต เค้ก เนยสด เค้กช็อกโกแลต เค้กแยมผลไม้ต่างๆ น่าทานนะคะ การจัดร้านตกแต่งร้านต่างๆ พี่เขาก็จัดให้ทันสมัย ดูน่าเข้า น่าเยี่ยมชมนะคะ ลองชิมกันนะคะ อันนี้คือเค้กแยมผลไม้นะคะ อร่อยค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ อาชีพเสริมของผู้สูงอายุและสตรีแม่บ้านของที่นี่ อีกอาชีพหนึ่งที่เป็นที่รู้จักและเป็นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นของจังหวัดพะเยา เพราะผลิตภัณฑ์ที่ว่านั้นก็คือ ผลิตภัณฑ์จักสานหวายของบ้านบัวสถานนั่นเอง ทั้งนี้โดยการนำของพ่อเลิศมโนแก้ว ประธานกลุ่มจักสานที่ท่านได้ไปศึกษาหาความรู้จากเพื่อนที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายแล้วนำมาสืบทอดให้แก่ผู้สูงอายุและแม่บ้าน ทำเป็นรายได้เสริมในยุคเศรษฐกิจพอเพียงนี้ กลุ่มอาชีพจักสานของกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ก็คือกลุ่มจักสานของ บ้านนายเลิศนะคะ จะมีการผลิต หวายที่จักสานเป็นรูปแบบต่างๆนะคะ โดยเฉพาะโคมไฟแล้วก็ตะกร้านะคะ แล้วก็รูปแบบของตะเกียงเจ้าพายุดั้งเดิมนะคะ ตอนนี้ กลุ่มกลุ่มอาชีพนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับสตรีแม่บ้านและกลุ่มผู้สูงอายุที่เข้ามาร่วมกันผลิตเครื่องจักสานทำเป็นหวายอะไรผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ และที่สำคัญบ้านบัวสถานแห่งนี้ พี่น้องชุมชนมีการปฏิบัติตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อยู่กันแบบเรียบง่ายและพึ่งตนเอง ดังเช่น คุณลุงฉลาด เศษแสนโม้ ครัวเรือนต้นแบบที่ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในครอบครัวของตน จนเกิดเป็นมรรคเป็นผล ทำให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข ปัจจุบันคุณลุงฉลาดเป็นต้นแบบที่ดีของชุมชน มีเยาวชนและผู้สนใจมาเยี่ยมเยียนและเรียนรู้นำไปขยายผลต่อไป
ตั้งแต่ผมเริ่มทำเศรษฐกิจพอเพียงในครอบครัวนี้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เป็นต้นมาเริ่มต้นนะครับ ปลูกผักเนี่ยปลูกผักกินเองนะครับ เพราะว่า เราไปตลาดเราก็ได้ซื้อกินเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยา ปุ๋ยสารเคมีตกห้าง ผมเล็งเห็นได้ยินมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เปิ้น ได้บอกว่า ให้ประชาชนชาวไทยเนี่ย เศรษฐกิจพอเพียงคืออย่างก็คือการ ทำมาหากินด้วยตนเอง และการปลูกพืชปลูกผักไร้สารเคมี และก็ได้แนะนำจากทางเกษตรอำเภอโตยและฟังข่าวสารทางวิทยุ ข่าวสารทางทีวี และก็ศึกษาจากตำราบางชิ้นบางอย่าง มาหู้ว่าได้ผลดีผมก็เลยมาปฏิบัติดู ก็ได้ดีแต่นะครับ ก็ได้ดีแต่ปลอดสารพิษแต่และไม่ได้กังวลอย่างทักอย่างเวลาเฮาซื้อเฮามากินนะครับเราทำเองกินเองเราสบายใจ และก็ได้แจกปีแจกน้องด้วยความภูมิใจได้กุศลอย่างแรงนะครับ ภูมิใจคนที่ฮื้อนะครับ และก็พอมีพี่น้องมีความสุข ผมก็มีความสุขโดย โดยบ่หวังสิ่งตอบแทนแต่อย่างใดนะครับ
วันนี้วิถีชีวิตของพี่น้องชุมชนบ้านบัวสถานแห่งนี้ยังดำเนินต่อไปอย่างเรียบง่ายตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนแห่งนี้จะยังคงสร้างความสามัคคีและความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนบนหลักของการพึ่งตนเองและด้วยแผนชุมชนที่มีประสิทธิภาพ วันนี้ก็ได้เยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆของบ้านบัวสถานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะกลับเราจะไปกราบสักการะเจ้าพ่อฮักคำเขียวก่อนนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ เชิญค่ะ